สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้แม่เพชรโชคไปจ่ายตลาดมาค่ะ แม่เพชรโชคสิมารีวิวให้เบิ่งเด้อได้อิหยังมาแหน่พี่น้อง ไปตลาดมายามมื้อเช้า มาฮอดสิบโมงละ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มีข้าวปุ้นขนมจีนข้าวปุ้นนี่สิบห้าบาท ถั่วลิสง ถั่วข้าวคั่วนั่นล่ะ อันนี้สิบบาทพี่น้อง มักแตงยี่สิบ อันนี้มะระขี้นก ถั่วพูนี่ อันนี้สามสิบบาท สามสิบบาทพี่น้อง พริกขี้หนูสวนสิบบาท นี่ พริกแดงจินดา เนี่ยเพิ่นว่าพริกแดงจินดาเนี่ยสิบบาท มะเขือเทศสีดานี่พี่น้อง อันนี้ยี่สิบบาทเด้ออันนี้ ยี่สิบบาท ฝรั่งยี่สิบ มะม่วง ยี่สิบ น้ำปลาร้าต้มสุกแล้ว ห้าสิบบาทพี่น้อง เงาะ เงาะสองกิโลร้อยหนึ่ง บักฮงหน่วยหนึ่งโลหนึ่งนี่หกสิบบาท แล้วก็กล้วยพี่น้องกล้วยได้กล้วยมานี่ ได้กล้วยหวีละสี่สิบบาท เช็ดชู่ หนึ่งร้อยบาทแพ็คหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้นมเพชรโชคแกะไปแล้วพี่น้อง นมเพชรโชค เพชรโชคกินนมยี่ห้อนี้เด้อ นมเพชรโชคกล่องหนึ่ง เนี่ย กล่องนี้ตกประมาณเกือบพันพี่น้องเหลือพันนิดเหลือนิดนิดหอดพันเนี่ย อันนี้ แม่เพชรโชคใส่เบิ้งพี่น้องอันนี้ ลองชิมเบิ้งมาของเขาเป็นจังไดน้ำกระชาย รสชาติเป็นจังไดอะขวดละสิบห้าบาทพี่น้องซ้ำนี้แหละเนี่ย เขาขายเนี่ย ขวดละสิบห้าบาทด้วยค่ะ เนี่ยลองชิมเบิ่งว่ามันจะเป็นรสชาติจะคือของแม่เพชรโชคบ่ ก็เลยซื้อมาชิมเบิ่ง บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องซ้ำนี้แหละ มารีวิวให้เบิ่งซื่อๆว่าไปจ่ายตลาดได้อิหยังมาแหน่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเสิเข้ามาติดตามแม่เพชรโชค ผู้ใดบ่ทันมามาติดตามเข้ามาเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งให้แม่เพชรโชคเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ